สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับ ACV 50นะครับเป็นขอบ 16 นิ้ว นะครับเป็นตัวรองท็อปต้องบอกงี้เลยเข้าใจตรงกันนะครับแล้วถ้าตัวท็อปล่ะเป็นยังไงตัวท็อปเป็นขอบ 17 นิ้ว 10 ก้านเท่ากันนะครับแต่คนละลายกันนะครับก็คือ 10 ก้านตัวขอบ 17 มันจะเป็นก้านตรงๆใหญ่ๆเลยไม่มีโค้งอย่างนี้นะครับเป็นขอบ 17 10 ก้าน ACV 50 ตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นตัวรองถามว่าอ้าวแล้วทำไมผมมาพรีวิวตัวรองเพราะว่าตัวรองท็อปเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับทั้งราคา ความสวยงามนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับขอบ 16 ดีกว่าขอบ 17 ตรงไหน 1 เลยไม่กินน้ำมัน นะครับ2เลยนั่งสบาย 3 เลยยางถูกกว่ากันนะครับ มันมีข้อดีของมันอยู่นะ 17 มีข้อดียังไงสวยเต็มซุ้มนะครับแค่นี้เท่าที่ผมนึกออกตรงรุ่นอะไรประมาณนี้แหละ นะครับตัวท็อปได้คุณค่าทางจิตใจฟินอะไรอย่างนี้ว่ากันนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อป 16 นิ้วนะครับสเปค 21 60 16 นะครับยางของ Camry ของ 16 ต้องเป็นแก้ม 60 ไม่ใช่ 55 นะครับถ้าแก้ม 55 เป็นแก้มของ Altis นะครับเวลาไปซื้อร้านล้อแฟชั่นท่านดูซีรีส์แก้มยางตรงนี้ให้ดีนะครับผมถ้าเป็นแก้ม 55 เขาประกบยางถ้าเขาบอกว่ารอพร้อมยางติดมาป้ายแดงเลยท่านเดินออกได้เลยไม่ใช่ นะครับยางของ Camry ต้องเป็นแก้ม 60 นะไม่งั้นใส่ไปมันจะดูเล็กเวลานั่งมันจะไม่นิ่มนะครับแล้วท่านก็จะมาบอกว่าเอ้าเปลี่ยนขอบ 16 มาทำไมมันยังไม่นิ่มเพราะว่าบางทีแก้มยางตรงนี้มันไม่ใช่สเปคเขาถ้าอยากได้นิ่มกว่านี้มีไหมมีก็ใส่แก้ม 65 ก็นิ่มขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้แต่เราใส่ได้ถึงระดับหนึ่งนะใส่เกินกว่าระดับที่เกินกำหนดไว้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเลี้ยวมันติดนะครับผมนะครับหลักการเพิ่มลดสเปคยางมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนนะครับตัวนี้เป็นยางป้ายแดง ดันลอป นะครับนะครับสังเกตได้นะครับก็จะต้องมีตุ่มยางนะครับพอเห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้คือตากล้องเราไม่ค่อยเห็นนะครับสายตาไม่ค่อยดีนะครับผมนี่ตุ่มยางเห็นไหมครับนี่ชัดเจน นะครับ นะครับอันนี้คือยางป้ายแดงนะครับ ก็คือสังเกตดูได้จะมีตุ่มยางแบบนี้เลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อก็จะต้องมี โลโก้โตโยต้าอันนี้นะครับผมชัดเจน นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับผมแล้วก็เป็นขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับกว้าง 6 นิ้วครึ่ง นะครับอันนี้ล้อแท้นะครับรับประกันนะครับแท้ทุกวันนะครับไม่มีแบบซื้อวันนี้พรุ่งนี้ไม่แท้นะครับไม่มีนะครับผมรับประกันทุกวันนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม นะ ตัวนี้ นะครับเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับใส่ได้กับรถโตโยต้าที่เป็นขนาด 5 รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลยยกเว้น Altis Vitz Prius Corolla แล้วก็ Sienta นะครับใส่ไม่ได้ นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ทั้งชุดล้อพร้อมยางผมขายอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับบวกลบแล้วแต่สภาพยางถามว่า10,000 กว่าบาทนี้คืออะไรทำไมต้องบวกลบเพราะว่าบางทีชุดที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ นะครับที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยยางสภาพแบบเมื่อกี้เนี่ยบางทีท่านมามันไม่อยู่แล้วนะครับผมเป็นชุดอื่นราคาก็ต้องว่ากันไปนะครับผมแต่ถ้ายางใหม่ๆแบบนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็อยากจะอยู่ประมาณสัก 17,500 18,500 แล้วแต่นะครับราคาบวกลบกันได้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ